เริ่มแล้ว AgTech Connext 2025 Demo Day จะเป็นยังไงไปดูกัน
NIA จัดกิจกรรม AgTech Connext 2025 Demo Day เพื่อนำเสนอผลสำเร็จของการเชื่อมโยงนวัตกรรมจากสตาร์ทอัพด้านการเกษตรสู่เกษตรกรไทย โดยมีผอ.พีเติ้ลผู้อำนวยการ NIA กล่าวเปิดงาน
พร้อมมอบประกาศนียบัตรแก่สตาร์ทอัพและกลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ
ซึ่งสตาร์ทอัพทั้ง 6 รายที่ร่วมถ่ายทอดนวัตกรรมสู่เกษตรได้แก่ Easy Rice Biome Listen Field Insecto Tritan Mission และวาริส และวันนี้กลุ่มเกษตรกรจาก 5 จังหวัดนำร่องในโครงการได้แก่ พัทลุง เพชรบูรณ์ อยุธยา ยโสธร อำนาจเจริญ ก็ได้มานำเสนอผลการประยุกต์ใช้นวัตกรรมจากสตาร์ทอัพด้วยใช่ไหมคะผอ.พี่เติ้ล
ก็วันนี้นะเป็นงาน AgTech Connext 2025 นะก็เป็นการที่เราขยายผลนะจากสตาร์ทอัพนะทั้ง 6 รายที่ทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของข้าวนะคะ ในการขยายผลไปใน 5 กลุ่มจังหวัดนำร่องนะทั้ง 5 จังหวัดนี้ก็มีตัวของเกษตรกรมาร่วมแล้ว เราพิสูจน์แล้วนะว่าผลงานดีๆของสตาร์ทอัพสาย AgTech นั้นสามารถขยายผลและใช้งานได้จริง รวมถึงต้องขอบคุณหน่วยงานพันธมิตรต่างๆนะทั้งกระทรวงเกษตรธกสที่จะร่วมกันขยายผลและให้เกษตรกรเหล่านี้ได้สามารถเข้าถึงนวัตกรรมอย่างแท้จริงค่ะ
ขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากภาครัฐและเอกชนที่มาร่วมให้ความคิดเห็นและตัดสินรางวัล และผู้ชนะได้แก่กลุ่มทำนาอินทรีย์สภาชุมชนบ้านตะโหมดจังหวัดพัทลุง ซึ่งได้รับเงินรางวัล 20,000 จากธกสด้วย ขอแสดงความยินดีและปีหน้าจะไปนำร่องที่จังหวัดไหนรอติดตามกัน